ลุยส์ เอ็นริเก้ มาร์ติเนส ทำผลงานน่าประทับใจในฐานะเทรนเนอร์ทีมชาติสเปน จนมีข่าวว่าคริสเตียโน โรนัลโดอยากให้สโมสรดึงเทรนเนอร์วัย 51 ปีมาเป็นนายใหญ่คนใหม่ของทัพปีศาจแดง ร็อบ เดอร์เซต ผู้สื่อข่าวสกายสปอร์ตรายงานว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกส ต้องการให้หลุยส์ เอ็นริเก้ มาร์ติเนส เทรนเนอร์ทีมชาติสเปนมาเป็นนายใหญ่คนต่อไปของแมนยูไนเต็ด หลังการปลดโอเลกุนนาร์ โซชาออกจากตำแหน่ง แมนยูไนเต็ดตัดสินใจปลดโซชาออกจากตำแหน่งหลังปราชัยแบบหมดรูปต่อวัตฟอร์ด 1-4 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมปีศาจแดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับซินาดี ซีดาน อดีตเทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดและเอริก เทนฮาก ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม โดยมีข่าวว่าสโมสรจะตั้งเฮดโค้ช ที่ดูแลทีมจนไปถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ก่อนจะมีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ในระยะยาวช่วงซัมเมอร์ ตามรายงานจากผู้สื่อข่าว Sky Sports อ้างว่าโรนัลโดกองหน้าวัย 36 ปีของแมนยูไนเต็ดต้องการให้สโมสรดึงหลุยส์ เอ็นริเก้ เทรนเนอร์ทีมชาติสเปนคนปัจจุบันมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปของทัพปีศาจแดง หลังเทรนเนอร์วัย 51 ปีทำผลงานน่าประทับใจด้วยการนำทัพลาโรคา ผ่านเข้ารอบตัดเชือกของศึกยูโรปี 2020 เข้ารอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าเนชั่นลีก และคว้าตั๋วไปเล่นเวิลด์คัพในช่วงปลายปีหน้าที่ประเทศกาตาร์ด้วย
สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ